นี่คือลูซี่สาวแสนดีของพวกเรา ที่ทรูมวิทยาลัย เธอยังได้ชื่อว่าคุณชาร์มมิ่งด้วยนะ และยัยตัวแสบคนนี้เธอชื่อว่าคอร์ทนี่ อย่าไปยุ่งกับเธอเลยน่าจะดีกว่า นักเรียนทุกคนสนใจทางนี้หน่อยนะ วันนี้พวกเรากำลังจะมีสอบกัน ทำข้อสอบกันได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ครูขอพักผ่อนแป๊บหนึ่ง สาวแสนดีอย่างลูซี่รู้คำตอบทุกข้อเลยล่ะ และยัยตัวร้ายอย่างเธอก็ไม่เคยมาเรียนทันเวลาสักที
Hmm.
โอ้ไม่นะ ตุ๊กตาหมีมันไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ย เออฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นี่อดัม นายทำอะไรอยู่อะขอลอกหน่อยดิ เดี๋ยวเข้าหน้า แทนเจน โคแทนเจน นี่แหละนิสัยของสาวแสนดีอย่างลูซี่เลย เอาขนนกพวกนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ตอนนี้ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ดูเหมือนยัยตัวร้ายอย่างเธอจะมีแผนบางอย่าง อะไรจะดีไปกว่าเค้กแบบนี้ล่ะ ใช่แล้วก็เค้กกับวิปครีมแบบนี้ไง ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันอยากได้ นี่ค่ะคุณไมเคิล เนี่ยสำหรับ F ที่คุณให้ฉันเดือนที่แล้วนะคะ ฉันว่าขนนกพวกนี้น่าจะช่วยได้นะ เอิมเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ดูนั่นสิ มีครีมเต็มหน้าเขาไปหมดเลยอะ <laughs> เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ อะไรกันเนี่ย ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้นะ ทุกคนครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ สาวแสนดีอย่างลูซี่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ฉันเก็บเงินไว้ข้างในนี้นี่นา
Uh-huh.
เอาไปเลยค่ะคุณผู้ชาย คุณต้องการอะไรอีกไหมคะ ฉันนี่โชคดีจังเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ สาวแสนดี แต่ว่าตอนเนี้ยคุณมีโทรศัพท์มาแบ่งให้ผมใช้บ้างไหมอะ
Aha!
ความเมตตาของลูซี่ช่างยิ่งใหญ่มากเลย นี่จ้ะ ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ นี่มัน ไอโฟน เครื่องใหม่เลยนี่นา แล้วเสื้อผ้าใหม่ๆเลยครับ ได้เลยค่ะคุณผู้ชาย ถ้ามันสามารถช่วยคุณได้ฉันก็ยินดีให้คุณเสมอเลยค่ะ ว้าว นี่มันนุ่มมากเลยอะ ผมอยากได้ชุดขนเฟอร์ฟูๆด้วยอะ ผมฝากถือหน่อยนะครับ ว้าว ชุดนี้สวยมากเลยอะ อุ๊ย เหมาะกับฉันมากเลยด้วย ใช่แล้วล่ะ การเป็นคนดีมันก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยัยตัวร้ายอย่างคอร์ทนี่เธอไม่เคยยอมเสียเวลาแน่นอน นี่เธอทำอะไรกับตู้ล็อกเกอร์ของฉันน่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฮ่าฮ่า จริงๆแล้วฉันตั้งใจสุดๆเลยล่ะ นายมองอะไรของนายเล่า โอ้ โอ้ เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องอาจารย์แน่ นี่มันตลกมากเลยอะ <laughs> พอกันที เธอจะต้องมีปัญหาแน่นอน ไปฟ้องแม่เลยไป จะพูดขี้แพ้ แหม ไหนมาดูหน่อยสิ จัดการเด็กเนิร์ดไปได้อีกคนนึงละ ถึงเวลาหาเหยื่อคนต่อไปแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเด็กใหม่คนนี้จะชนะใจสาวๆเข้าเต็มๆเลย ถ้าทางสาวแสนดีอย่างลูซี่จะใจลอยไปแล้วนะเนี่ย และยัยตัวร้ายอย่างคอร์ทนี่ก็พร้อมจะชนะใจเขาอยู่แล้ว อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมชื่อโทมัส ถ้าผู้ชายไม่เข้ามาหาคอร์ทนี่ เดี๋ยวคอร์ทนี่ก็จะเอาตัวเธอส่งตรงไปให้เขาเลย นี่มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่โซนเด็กหลังห้องนะจ๊ะ ฉันชื่อคอร์ทนี่ เป็นยังไงบ้าง ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคู่แข่งของฉันจะจริงจังมาก ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย นี่มันเครื่องสักของจริงเลยนะ ตอนนี้ดูนี่ดีกว่าจ้ะ ทอโอเทอมออัสมัส เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้ว โอ้ ผมไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลยอ่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย ทำไมนายพูดแบบนี้นะ ฉันต้องโชว์ด้านดีๆให้เขาดูบ้างแล้วล่ะ ขอบคุณที่แนะนำตัวนะครับ แต่ผมว่าผมไปก่อนดีกว่า
What?
ขอโทษทีนะครับ ถ้าผมเข้ามากวนน่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันจ้ะ พ่อหนุ่มคนนี้นี่มันเจ้าปัญหาจริงๆเลยนะ คอร์ทนี่นี่แหละยัยตัวร้ายตัวจริง แล้วเธอก็ทำตัวแบบนั้นเสมอ
Hey, you.
ฉันขอเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำหน่อยสิ
Oh.
เร็วๆหน่อยนะ ฉันไม่ชอบรออะไรด้วยสิ เบอร์เกอร์ของคุณมาแล้วค่ะ คุณผู้หญิงเยี่ยมไปเลย
Uh-huh.
มาหาแม่มาลูก คิดว่าฉันจะมีมารยาทงั้นเหรอ อย่าหวังซะให้ยาก นี่น้องคะ มานี่ทีสิ ฉันอยากได้ของหวานเพิ่มหน่อย
Okay.
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง เค้กสตรอเบอรี่มาแล้วค่ะ มันต้องแบบนี้สิ ยัยตัวร้ายอย่างเธอชอบกินขนมแบบนี้มากเลย แต่เธอไม่ค่อยชอบจ่ายตังค์หรอกนะ ขอเวลาฉันกินแป๊บหนึ่งได้ไหม ถึงเวลาใช้เคล็ดลับของฉันแล้วล่ะ โอ้ นี่คุณพนักงานเสิร์ฟ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมถึงมีแมลงสาบในอาหารของฉันด้วยอ่ะ โอ้ พวกเราขอโทษจริงๆนะคะคุณผู้หญิง เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงน่ะ ฉันจะไม่กลับมากินอาหารที่นี่อีกแล้ว โอ้ไม่นะ ทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ตอนฉันเข้าเวรด้วย <laughs> สาวแสนดีอย่างลูซี่เธอก็มาที่นี่เหมือนกัน อย่าเศร้าไปเลยนะ ทุกคนก็มีวันแย่ๆแบบนี้ได้เสมอแหละ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> รับคัพเค้กหน่อยไหมจ๊ะ มันน่าจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้นะ ดูเหมือนลูซี่จะจริงจังมากเลยล่ะ เธอไม่ยอมจ่ายเงินด้วยค่ะ คุณเชื่อไหมล่ะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยจ่ายเอง คุณรู้อะไรไหม ฉันอยากเป็นนักแสดงมาตลอดเลย จริงเหรอคะ Happy birthday Lucy Happy birthday to you ตอนนี้ขอพรได้แล้วจ้า ฮะ คอร์ทนี่งั้นเหรอ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย อย่าไปสนใจเธอเลย นี่จ้ะ นี่ของขวัญของเธอนะ ว้าว ยูนิคอร์นตัวนี้น่ารักมากเลยอะ ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยตายแล้ว นี่มันโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่าเนี่ย นี่จะต้องสนุกมากแน่นอน บูม มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ขนาดอาจารย์เขายังจัดการกับคนอย่างเธอไม่ได้เลยล่ะ ของขวัญของฉัน นี่มันไม่ตลกเลยนะ <laughs> โถเอ๋ยดูสิอย่าขี้ยาไปหน่อยเลย ฉันว่าฉันไปปาร์ตี้ต่อดีกว่า เต็มที่ไปเลยเจ้าพวกขี้แพ้ ทุกคนก็มีเรื่องที่พวกเขากลัวกันอยู่แล้วแล้วเนาะเยตัวร้ายของเราก็เหมือนกัน คอร์ทนี่เนี่ยกลัวหมอฟันมากเลยล่ะ
Yay!
แต่สำหรับลูซี่นั้น เธอรู้ว่าสุขภาพฟันเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่เจ็บเลย ไม่จริงอะยังไงชีวิตนี้ฉันก็ไม่ทำหรอก ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ใช่แล้ว มันต้อง work แน่นอน อุ๊ปส์ นี่มันน่าอายมากเลยอะ นี่มันเจ็บมากเลย ว้าว มีเงินด้วยเหรอเนี่ย ท่าทางปลาจะกินเหยื่อแล้วล่ะ งั้นฉันรีบเก็บก่อนที่คนอื่นจะมาเห็นดีกว่า ไม่มีทางหรอก โอ้โถเอ้ย มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ลูซี่ เธอนี่มันอัจฉริยะสุดๆเลย ไม่นะได้โปรด ฉันไม่อยากมาที่นี่เลยอะโถเอ้ยน้องสาว ส่งฟันของเธอมาให้ฉันดีกว่านะ เดี๋ยวฉันยกไม้เบสบอลนี้ให้เธอก็ได้ ตกลงไหม มาเริ่มกันเลยนะ <laughs> อย่ามาทำแบบนี้นะ ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนว่ายายตัวร้ายอย่างคอร์ทนี่จะได้สิ่งที่เธอต้องการไปแล้วล่ะ ไม่ได้เหมือนกับใครบางคนหรอกนะ ใจเย็นก่อนนะคุณหมอ มันก็แค่ฟันเอง ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ว้าว ชุดนี้สวยมากเลยอะอุ๊ย เหมาะกับฉันมากเลยด้วย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเจอมันก่อนต่างหาก ไม่จริงอ่ะ นี่มันของฉัน อะไรกันเนี่ย เธอทำทุกอย่างพังหมดเลย <laughs> ไม่เห็นจะเป็นไรเลย แบบนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันแหละ ดูเหมือนว่าสาวแสนดีอย่างลูซี่จะมาช่วยแล้วล่ะ อย่ากังวลไปเลยนะ พวกเรามาจัดการกันเลยดีกว่า แต่มันมีรูใหญ่มากเลยนะคะ แหม ไหนมาดูหน่อยสิจ๊ะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ เชื่อฉันเถอะนะ บูม เรียบร้อยแล้วล่ะ อืม ฉันว่าแบบนี้มันดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เย้ ดูเหมือนว่าลูซี่จะมาช่วยทุกคนไว้อีกแล้ว ว้าว ดูชุดนี้สิ ฉันว่าฉันต้องลองมันหน่อยแล้วล่ะ นี่มันร้านอะไรกันเนี่ย ทำไมทุกอย่างมันเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะ ฉันต้องลองอะไรหน่อยแล้วล่ะ นี่มีคนอยู่แล้วนะ ต้องต่อแถวด้วยเหรอเนี่ย อะไรอีกแล้ว อืม แล้วถ้าฉันลอง นี่คุณร็อกกี้ พวกเรามาโชว์ให้คนอื่นรู้กันดีกว่าว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของที่นี่นะ เออช่วยด้วย มีหนูอยู่ข้างในนี้ <laughs> เยี่ยมไปเลยล่ะ โอ๊ยตายแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โอดูเหมือนว่าจะมีเรื่องแล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะพวกเราเลือกชุดเดียวกันเลยเหรอเนี่ย พวกเราเหมือนพี่น้องกันเลยอะมันก็ดูดีอยู่นะ วันนี้ยัยตัวร้ายอย่างคอร์ทนี่อารมณ์ไม่ดีเลย และคนแรกที่เข้ามาเจอปัญหานี้ก็คืออดัมนี่แหละ แหม ใครคนต่อไปดีจ๊ะ เออ โซฟีงั้นเหรอ ฉันอยากจะถามเธอมานานแล้วล่ะ เธอยกไอโฟนของเธอให้ฉันได้ไหม แต่สาวแสนดีอย่างลูซี่เธออารมณ์ดีเสมอเลย นี่คอร์ทนี่ดูสิฉันเอาอะไรมาด้วย ว้าว เจ๋งไปเลยอะ ฉันขอหน่อยสิ โอ้ไม่นะ อดัมเหรอ เธอมาทำร้ายนายอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เพชรวิบวับแบบนี้มันช่วยได้เยอะเลย
Wow.
ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะมันเล่นยังไงกันนะ โอ้โอ มือของฉัน โอ้โอ ใจเย็นก่อนนะคอร์ทนี่ ฉันขยับไม่ได้เลยอะ ใจเย็นก่อนนะ หายใจลึกๆก่อน ไม่มีทาง ฉันเกลียดรูปหัวใจมากเลย อยู่เดี๋ยวนี้เลย ไม่มีทาง บางทีมันอาจจะช่วยทำให้เธอใจดีขึ้นก็ได้นะ เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้แหละดีขึ้นเยอะเลย ซาลอนของสาวแสนดีอย่างเธอพร้อมจะรับลูกค้าใหม่ๆเสมอแหละ ฉันมีมาสก์คิตตี้มานำเสนอให้คุณด้วยค่ะ คุณจะต้องชอบมากแน่นอน ฉันมั่นใจ พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันกลับมา ใครจะไปรู้ล่ะว่ายัยตัวร้ายอย่างเธอจะมาร้านนี้ด้วยน่ะ พวกเราจะต้องสนุกมากแน่นอน ใช่แล้วล่ะ อีกแค่นิดเดียวเอง ใกล้จะเสร็จแล้ว ฉันชอบทำเรื่องแบบนี้มากเลย โอ้ไม่นะ นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ ผมของเขาไปไหนหมดแล้ว ฉันว่ามันอยู่แถวนี้นี่นา โชคดีนะเนี่ยที่ลูกค้ายังหลับอยู่อะ โอ้ เรียบร้อย ในสถานการณ์แบบนี้คุณจะไปทำอะไรได้แล้ว สงสัยต้องใช้ผมคุณเองแล้วล่ะ ลืมตาได้เลยค่ะ ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยนะคะ คุณหมายถึงอะไรเหรอครับ ทรงนี้เหมาะกับผมมากเลยล่ะ เย้ ฉันว่ามันดูดีมากเลยนะคะ อะไรจะดีไปกว่าการเซอร์ไพรส์เพื่อนๆด้วยปาร์ตี้แบบนี้ล่ะ แม้ว่าเธอจะเป็นยัยตัวร้ายแบบนี้ก็ตาม อะไรกันเนี่ย นี่เธอตกแต่งที่นี่เพื่อฉันเลยเหรอ ทุกคน ฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอพวกเธออะ เราก็เหมือนกัน สุขสันต์วันเกิดนะ ดีจังเลยที่พวกเธอทุกคนมาด้วย พวกเรามาเล่นทวิตเตอร์กันดีกว่า หยุดพูดสักทีได้ไหมเนี่ย เอ้ยจริงด้วย นี่มันบ้าบอมากเลย งั้นพวกเรามาเล่นเกมเศรษฐีกันหน่อยไหม หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ปาร์ตี้ของเธอมันงี่เง่าสุดๆเลย นี่ ใจเย็นก่อนนะ ลองนี่หน่อยไหมล่ะ มาโยนอาหารเล่นกันดีกว่า วู้ฮู้ นี่แหละที่ฉันพูดถึง เรามาจัดการของขวัญพวกนี้กันเลยดีกว่า นี่แหละเป็นวิธีที่พวกเขาหาความสนุกกันน่ะ ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันพยายามเต็มที่เลยนะ <laughs> อ่าเธอนี่มันขี้แยมากเลย ดูหน้าเธอสิ ฮะ คอร์ทนี่ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย พอกันที เธอจะต้องมีปัญหาแน่นอน ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเห็นมันก่อน ไม่มีทาง นี่มันของฉันนะ นี่มันจะต้องสนุกมากแน่นอน บูม มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าน้ำตาของลูซี่จะทำให้ยัยตัวร้ายอย่างเธอใจอ่อนได้แล้วล่ะ นี่พวกเธอ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ลูซี่เป็นเพื่อนของฉันนะ พวกเธอนะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โถ่เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ชอบที่นี่อยู่แล้วล่ะ โทษทีนะลูซี่ ฉันทำตัวไม่ดีเลยอะ อืม งั้นพวกเรามาขอพรด้วยกันเลยดีไหม ลูซี่และคอร์ทนี่ พวกเธอช่างแตกต่างกันสุดๆเลย พวกเธอจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมนะ